หวัดดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับเองพี่ปุยซึ่งวันนี้เราจะมาฉลอง สิบห้า subscriber เย้ ซึ่งต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามมากับเราตั้งแต่แรกๆนะครับ ซึ่งความฝันของ มาเวลเนี่ยก็คือการทำเป็นยูทูบเบอร์ตุ๊กตา เลยนั่นเองนะครับ แล้ว ผม วันนี้วันที่ สิบเก้า ใช่ไหมเหตุผลที่ผมยังไม่ลง Total Faucet Plus ที่เป็น Remaster เพราะว่าไม่มีคนโหวตเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นผมจะรีซีรีส์ใหม่ จะลงทุกวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องรอ Marvel Card and Game หรือจะไปกดติดตามช่องเพื่อน Marvel ก็ได้ ก็คือ Thank Like to Play Insane Game กับ Thank Like to Play Game ไม่ไม่ใช่สิ Thank Like Play Game ผมแนะนำให้ไปกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะ และอีกคนหนึ่งก็จะเป็น ชื่อว่าทีวีแมนไทย แล้วก็จุดจุดสองอันแล้วก็สองจุดศูนย์นะ แล้วก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ และผมจะรี ไลท์ Total Faucet Plush ซีซั่นสองจะมี intro ลงแล้ว จะลงวันอังจะลงวันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์ อย่าลืมกดฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุก subscriber ที่ติดตามเรามานานเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ